พร้อมกับคณะกรรมการรุ่น 79กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เหล่าบรรดาทวยเทพอินพรหมยมยักษ์ท้าวจตุโลกบาล มิได้ลบหลู่ครูอาจารย์ แต่เพียง ปฏิญาณตน ว่าจะทำการแสดงถวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมกับบรรดาพี่น้องอำเภอพล เทพแห่งมังกร ทั้งสองตัว ทะยานขึ้นสู่ ที่กงท่านจะสังเกตดูนะใครไปศาลเจ้าจะเห็นมังกรที่พันเสาและข้าโคมไฟ ตามตำนานเขากล่าวไว้ เหล่าปีศาจนั้น ได้ควบคุมเมืองมนุษย์ ปิดกั้นให้แสงสว่าง มืดครึ้มมืดฟ้ามัวดิน องค์เจ้าแม่กวนอิมจึงได้ตรัสสั่งให้ เทพแห่งพญามังกร นำโคมไฟหรือแสงสว่าง สอดส่อง ให้กับเหล่ามวลมนุษย์ แต่ในขณะนั้น เทพแห่งมังกรใต้ล่า ล่องลอยสู่สูงสวรรค์ สวยงามไหม สวยตบมือดังๆเลยโอ้โห ถ้าใครมีโอกาสได้ถ่ายรูปนะเหมือนดาราคลิกเข้าไปดูคลิกเข้าไปดู ในเพจของลูกชัยมงคล ว่ามันสวยจริงหรือเปล่า ทำไมมันดังเหลือเกินตัวเนี้ย จองคิวข้ามปีครับ กับลูกชัยมงคล ศิลปิน บุรุษผู้มากความสามารถ เป้สิทธิโล กับการแสดง คุณซื้อใหญ่เจนัทมาตรง วันนี้ ทุ่มทุนสร้าง ขนมังกรมาเยอะเหลือเกิน ชอบไหมอำเภอพลพี่น้องตบมือดังๆแล้ว ใครมีกล้องโทรศัพท์จำตัวนะบอกสักก่อนเอาละ เดี๋ยวมันจะสวยงามเป็นภาพที่ วงการมังกรตะลึง ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างโอ้โห วันนี้ซอใหญ่มาคุมงาน นี่ ซอใหญ่เป็นลูกศิลปินของวงการเป็นเพื่อนผม มีถ้วยพระราชทานมากที่สุดนี่คือสายเลือดครับพลิกผันตัวเอง เป็นซอ นะ เป็นหลานที่น่ารัก เซนัทบัตรตรงครับนี่ครับ โอ้โห มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยทุกอย่างมันต้องเตรียมความพร้อม ฝ่าจะได้ออกมาแต่ละช็อต เราต้องขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการรุ่น 79 ประจำปี 2566 ในงานเฉลิมฉลองปึงเถ่ากงป้า และกราบขอบพระคุณครับทีมงานเครื่องเสียง พี่ชายที่น่ารักและครอบครัว หมอรำเสียงวิหกนกพงศกร และเหล่าศิลปินพี่ๆทุกท่าน ภาพแห่งความประทับใจ พ่อบอกไว้ ใครครับ พ่อพล พยัคฆราชมุนี พระฤาษีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ลูกกูต้องรวย ลูกกูต้องรวยขอเสียงตบมือดังๆครับ พญามังกรใต้ล่า พญามังกรใต้ล่าเดินทางสู่สวงสวรรค์ ผ่านมาพบกับเทพแห่งพญามังกรเงินมังกรทอง ขึ้นทำเสาสี่กงส่องแสงสว่างให้กับเหล่ามวลมนุษย์ จึงได้ตรงเข้า เพื่อกราบและอวยพร โอ้ยสวยไหมครับสวยตบมือดังๆแล้ว ให้เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่และการงาน อำนาจวาสนา จงบังเกิดด้วยบารมี ปึ้งเท่ากงมาละเลิงหลายอำเภอพล ข้า มังกร เงิน และมังกรทอง ข้าคือ เจ้าแห่งมังกร มังกรใต้ล่าน้อมคารวะเทพทั้งสอง ประทานพรให้กับเรามวลมนุษย์ เปิดโชคเปิดลาภ เปิดความมั่งคั่ง ในทรัพย์สินและเงินทอง ข้าขอให้ท่าน เดินทางโดยสวัสดิภาพ ข้า มังกรใต้ล่าขอน้อมคารวะ ขอเสียงตบมือดังๆพี่น้อง อำเภอพลขอให้รวยทุกคน โอ้โห ดูครับนี่ครับ มันต้องใช้คนเยอะ และทุกอย่าง คุณดูครับทุกคนต้องทำงานหมด ประสานทุกอย่างการถ่ายทอดสดมือแฉ มือกองคุณดูครับเด็กๆทุกคน นี่คือความสามารถพิเศษ ของศิลปินลูกไทยมงคล จัดงานครั้งเดียวและ ศิลปินทุกคนครับต้องช่วยประสมประสาน เพื่อให้ผลงานนั้นสู่ คณะกรรมการ สายตาพี่น้อง ทั่วทวีปเอเชีย ในการไลฟ์สดของ เพจลูกชัยมงคล ยังไม่จบเพียงแค่นี้ ศึกนี้ใหญ่หลวงละ กราบขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจ และกราบขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่านครับนั่งประดับเกียรติชมผลงานการแสดง เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยก็ช่วยกันหมดนะ ทำหน้าที่เปลี่ยนหลายตัวจริงๆนาจาตัวน้อยอ้าวโอ้โห นี่ วันนี้ไม่รู้ว่าจะส่งใครขึ้น ดูเนี่ย ว่าจะเอาใครผู้กล้า ไปต่อก่อน กับเทพมังกรถึงสองตัว เก็บภาพ แห่งความประทับใจ เก็บภาพไว้ในกำบัง เรา บอกเสมอ และย้ำเสมอ เรา ศิลปินลูกชัยมงคล มิได้ลืม ครูอาจารย์ แต่ การพัฒนา ไปสู่ ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ ลูกชัยมงคลแม่สิทธิครูมาแล้ว ระหว่างไอซีราจา แต่ตอนนี้เราจับตองเหมือนรามเกียรติ์นะเนี่ย เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา อัญเชิญเทพแห่งมังกรขึ้นสู่สวรรค์ เทพแห่งมังกร เราได้รับสาร คำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้ท่านนั้น พญามังกรเงิน พญามังกรทอง ขึ้นสวรรค์ได้แล้วนี่คือคำสั่ง แต่เทพแห่งมังกร มิได้ฟังความ โอ้ยเบาๆลูกโอ้ย ค่อยๆใจเย็นๆโอ้ยมึงจะเบียดไปไหน โอ้โห เฮ้ย ในรูปแบบของการแสดง ลูกชัยมงคล พัฒนาและสร้างสรรค์ วันนี้ในบทบาทของการแสดง ไทสื่อดาเป่า พยายามที่จะบอกว่าเทพแห่งมังกรทั้งสอง ขึ้นสวรรค์ได้แล้ว เราอย่ามาต่อกรกันเลย เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน พญามังกรนั้น เห็นว่าดา มาทำลายจึงได้พ่นไฟเข้าหาแต่นาตานั้นของพลังขององค์เจ้าแม่กวนอิมซึ่งมีอิทธิฤทธิ์อยู่แล้วจึงที่ได้โกงเทพแห่งมังกรทั้งสอง เราอย่ามาสู้กันเลย องค์เจ้าแม่จะเสด็จแล้ว เบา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 